สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยอย่างเทพของเรานะครับโดยช่องที่เราจะพาคุณไปสปอยถึงเรื่องราวของหนังและซีรีส์ที่คุณหลงรักอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวสุดดราม่าและเต็มไปด้วยความตึงเครียดนะครับที่เกิดขึ้นในสงครามกลางเมืองของอเมริกามาเล่าสู่กันฟังกับหนังเรื่อง Civil War ครับที่จะพาคุณไปสัมผัสกับช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ทางอุดมการณ์และทางการเมืองโดยในเรื่องนี้ครับคุณจะได้ติดตามกลุ่มนักข่าวที่เดินทางจากนิวยอร์กไปกรุงวอชิงตันดีซีเพื่อสัมภาษณ์กับประธานาธิบดีก่อนที่สงครามกลางเมืองระลอกสองจะลุกลามไปทั่วประเทศในขณะที่กลุ่มกบฏครับกำลังจะยึดครองเมืองหลวงโดยในหนังเรื่องนี้ครับไม่เพียงแค่จะพูดถึงสงครามและการต่อสู้เท่านั้นแต่ยังเต็มไปด้วยความสัมพันธ์ที่แสนจะซับซ้อนและการตัดสินใจที่แสนจะยากลำบากและคำถามที่ไม่มีคำตอบเกี่ยวกับอนาคตของชาติและชีวิตของบุคคลในยุคที่เต็มไปด้วยความรุนแรงถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมสปอยหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับกับ Civil War โดยในเรื่องราวของหนังเรื่องนี้ครับเริ่มต้นในช่วงเวลาที่ประเทศเนี่ยกำลังจะล่มสลายครับเท็กซัสและแคลิฟอร์เนียประกาศแยกตัวออกจากสหรัฐและการรวมตัวกันก่อตั้งกลุ่มกองกำลังตะวันตกส่วนฟลอริดาครับได้สร้างพันธมิตรของตัวเองขึ้นมาจากสถานการณ์ยิ่งตึงเครียดมากขึ้นเมื่อประธานาธิบดีคนปัจจุบันครับออกมาพูดถึงชัยชนะที่เกิดขึ้นจากการโจมตีครั้งใหญ่จากรัฐที่ภักดีนักข่าวสาวครับลีสมิธที่กำลังดูข่าวการแสดงสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีในห้องพักของโรงแรมที่นิวยอร์กแต่ในขณะเดียวกันครับเธอก็ได้เห็นการระเบิดที่เกิดขึ้นกลางเมืองอย่างน่าสะเทือนใจโดยในวันถัดมาครับลีสมิธได้ไปร่วมกับเพื่อนร่วมงานของเธอครับอย่างโจเอลและพวกเขาก็เดินทางไปยังใจกลางเมืองในระหว่างที่มีการประท้วงเกิดขึ้นโดยขณะที่สถานการณ์เริ่มร้อนระอุครับนักข่าวสาวคนหนึ่งเจสซี่คัลเลนครับถูกตีเข้าที่ใบหน้าในระหว่างความวุ่นวายลีเห็นเหตุการณ์เข้าจึงเข้าไปช่วยเหลือและมอบเสื้อสะท้อนแสงให้กับเจสซี่แต่แล้วครับในขณะที่ทั้งสองกำลังจัดการกับเจสซี่อยู่นั้นลีก็สังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับวิ่งเข้ามาจากฝูงชนพร้อมกับธงชาติอเมริกันก่อนที่หญิงสาวคนนั้นจะพุ่งเข้าไปและระเบิดตัวเองท่ามกลางความวุ่นวายเสียงระเบิดที่ดังสนั่นนั้นทำให้ทุกอย่างเงียบลงลีและเจสซี่ครับก็ไม่รอช้าที่จะเก็บภาพของสถานการณ์สุดสะเทือนขวัญครั้งนี้เพื่อบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นท่ามกลางสงครามกลางเมืองที่กำลังลุกลามไปทั่วประเทศโดยหลังจากนั้นครับลีและโจเอลเนี่ยก็เข้าไปร่วมงานปาร์ตี้ในโรงแรมกับสามีครับซึ่งเป็นอาจารย์และที่ปรึกษาของพวกเขาในงานนี้ครับจัดขึ้นสำหรับนักข่าวคนอื่นๆที่ทำงานในสนามข่าวพิเศษ
เทพไอ พีทีวีเวลาแห่งครอบครัว รวมครบจบในที่เดียว
พวกเขาเนี่ยมีแผนที่จะขับรถผ่านพื้นที่สงครามในประเทศเพื่อไปถึงกรุงวอชิงตันดีซีสัมภาษณ์กับประธานาธิบดีแม้ว่าท่านจะมองว่าสื่อมวลชนเป็นศัตรูของรัฐก็ตามเดี๋ยวทั้งสามครับรู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยอันตรายแต่ถึงแม้ว่าสามีจะมีอายุแต่เขาก็ยืนกรานที่จะกลับไปกับพวกเขาเพื่อไปถึงแนวหน้าของการรบในชาร์ลอตวิลล์ที่รัฐเวอร์จิเนียโดยในขณะที่พวกเขากำลังพูดถึงแผนการเดินทางอยู่นั้นเจสซี่ได้ยินการสนทนาและเข้ามาหาลีเพราะเจสซี่ถือว่าลีเป็นไอดอลของเธอและเธอต้องการจะเก็บภาพเหตุการณ์ของสงครามในขณะที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเพื่อบันทึกประวัติศาสตร์ที่กำลังคลี่คลายในขณะนั้น กลุ่มของลีครับเตรียมตัวออกเดินทางไปในวันถัดไป โดยลีเห็นเจสซี่เข้าร่วมกับพวกเขาในขณะการเดินทางครั้งนี้ ลีและโจเอลก็มีการพูดคุยกันอย่างไม่ค่อยลับเกี่ยวกับการที่เจสซี่และซามี่ไปกับพวกเขา แต่โจเอลก็พยายามจะทำให้ลีมั่นใจว่าจะไม่มีปัญหาอะไร โดยหลังจากที่พวกเขาเดินทางไปได้สักพักจนถึงจุดที่ต้องเติมน้ำมันนะครับ แต่กลับต้องจ่ายเงินเป็นสกุลแคนาดาเท่านั้น ในระหว่างที่พวกเขาหยุดเติมน้ำมันอยู่นั้นก็มีชายคนหนึ่งครับถืออาวุธพาเจสซี่ไป ซึ่งลีจึงตัดสินใจตามไปดูครับ และเมื่อถึงที่จุดหมาย ชายคนนั้นก็พาพวกเขาไปดูการลงโทษโจรที่ปล้นที่ถูกแขวนคอไว้ด้วยมือ หลังจากที่ถูกทรมานอย่างหนัก เขามอบทางเลือกให้ลีและเจสซี่ว่าอยากโทรเรียกคำสั่งประหารชีวิตของพวกเขาหรือไม่ แต่ลีเพียงแค่ขอให้เขาถ่ายรูปกับคนเหล่านั้นก่อนที่จะฆ่าพวกเขา ซึ่งหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในที่นั่น เมื่อพวกเขาครับกลับมาขับรถต่อเจสซี่บ่นว่าเธอไม่สามารถเก็บภาพอะไรได้เลยจากเหตุการณ์นี้ กลุ่มของลีจึงหยุดที่ห้างสรรพสินค้าที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้เพื่อให้เจสซี่สามารถเก็บภาพเฮลิคอปเตอร์ที่ตกอยู่ทางด้านหน้า ในระหว่างทางที่พวกเขากำลังพัก เจสซี่ก็ขอโทษลีและอาจจะทำให้รู้สึกว่าเธอเป็นภาระในการเดินทาง แต่ลีก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาไม่รู้สึกอะไรเลย พอตกช่วงเวลากลางคืนครับพวกเขาก็นั่งดูการยิงปืนจากที่ไกลๆทำให้ท้องฟ้าสว่างไสวไปทั่ว
เทพ ไอพีที วีเวลาแห่งครอบครัวรวมครบจบในที่เดียว
จนรู้สึกถึงความตึงเครียดและความหวาดกลัวที่อยู่ในอากาศ จากนั้นครับพวกเขาก็ต้องเดินทางผ่านเขตซุ่มยิง ซึ่งต้องระวังตัวและยังคงพยายามหามุมถ่ายภาพที่สมบูรณ์แบบ พวกเขาได้เห็นชายหลายคนครับถูกยิงเสียชีวิตตรงหน้าของพวกเขา และเมื่อเหตุการณ์ยิ่งตึงเครียดเข้าไปอีก พวกเขาก็ตามกองทัพพันธมิตรที่มีกองกำลังซุ่มยิงขึ้นไปบนตึก เพื่อจัดการกับมือปืนและจับกุมสมาชิกคนอื่นๆของเขา โดยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเต็มไปด้วยความเสี่ยงแต่ในขณะเดียวกันครับก็จะต้องมุ่งมั่นเก็บภาพเหตุการณ์เหล่านี้เพื่อบันทึกประวัติศาสตร์ในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายและความวุ่นวาย โดยกลุ่มของลีครับมาถึงค่ายผู้ลี้ภัย ในท่ามกลางการพักผ่อนและการหาอาหารนั้น ลีและเจสซี่ได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ในขณะที่เจสซี่ครับกำลังพัฒนาการถ่ายภาพในระหว่างการล่าซุ่มยิง ทั้งสองเริ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการเริ่มต้นอาชีพของลี โดยเจสซี่เอ่ยถึงภาพถ่ายที่ลีเคยถ่ายในเหตุการณ์อันติฟา แมสซาชูเซตส์ครับซึ่งเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบและโคตรโดดเด่น ลีได้บอกกับเจสซี่ว่าเธอถ่ายภาพได้อย่างยอดเยี่ยมและยินดีที่ได้เห็นเจสซี่เริ่มเติบโตในสายอาชีพนี้ หลังจากนั้นครับกลุ่มก็ใช้เวลาในคืนที่ค่ายในบรรยากาศที่ดีพร้อมกับความอบอุ่นการอยู่ร่วมกัน เมื่อเดินทางต่อไปครับพวกเขาก็มาถึงเมืองหนึ่งที่ดูเหมือนจะไม่ได้รับผลกระทบจากสงครามที่กำลังเกิดขึ้น ผู้คนในเมืองครับยังคงใช้ชีวิตอย่างสงบสุข กลุ่มได้หยุดพักที่ร้านเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า และโจเอลก็ถามหาเจ้าของร้าน ว่าเขาทราบหรือไม่ว่าสหรัฐเนี่ยกำลังอยู่ในสงครามกลางเมือง แต่เจ้าของร้านก็ตอบกลับว่า เมืองนี้เลือกที่จะไม่สนใจในเรื่องนั้น และยังคงดำเนินชีวิตต่อไปตามปกติ โดยเหตุการณ์ในเมืองนี้ครับสร้างความขัดแย้งในใจของพวกเขา โดยสะท้อนถึงวิธีของผู้คนต่างที่เลือกมีชีวิตอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายและความโหดร้ายที่เกิดขึ้นในทั่วประเทศ
เทพไอพีทีวีเวลาแห่งครอบครัว
โดยไม่นานหลังจากนั้นครับกลุ่มของลีก็เห็นรถคันหนึ่งกำลังขับเข้ามาหาด้วยความเร็ว
รวมครบจบในที่เดียว
พวกเขาก็คิดว่าอาจจะเกิดเรื่องร้าย แต่กลับต้องแปลกใจเมื่อเขาพบว่าเป็นเพื่อนนักข่าวของโจเอลจากฮ่องกงที่ชื่อว่าโทนี่และโบไฮครับ โดยทั้งกลุ่มครับก็ออกเดินทางไปจนกระทั่งพวกเขาสังเกตเห็นว่าอีกคันเนี่ยอยู่พร้อมกับทั้งเปิดประตูทิ้งไว้ ทั้งสองครับหันมาหยุดในพื้นที่ที่ดูเงียบสงัด แต่ก็ไม่ได้นานครับก่อนที่พวกเขาจะพบกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายจากฝ่ายภักดี ที่กำลังฆ่าคนที่ผ่านไปมาและทิ้งศพไว้ที่หลุมตื้นๆ ผู้นำของกลุ่มผู้ก่อการร้ายครับได้ยิงโบไฮเสียชีวิตทำให้ทุกคนตกอยู่ในสภาวะตกใจและวิตกกังวลอย่างเงียบๆโดยโจเอลครับพยายามพูดคุยและอธิบายว่าพวกเขาคือชาวอเมริกัน เพื่อหวังจะคลี่คลายสถานการณ์ครับแต่เมื่อผู้นำกลุ่มทราบว่าโทนี่มาจากฮ่องกงเขาก็ยิงโทนี่เสียชีวิตตามไปอีกคน เมื่อสถานการณ์ยิ่งตึงเครียดขึ้นครับสามีก็ขับรถตู้มาด้วยความเร็วและจัดการยิงผู้นำกลุ่มก่อการร้ายและหนึ่งในลูกน้องของเขา ก่อนที่เขาจะพาลีโจเอลและเจสซี่ขึ้นรถไป พวกเขารีบขับออกจากที่เกิดเหตุทว่ามีกลุ่มผู้ก่อการร้ายคนหนึ่งครับยิงปืนใส่พวกเขาในขณะที่พวกเขากำลังหลบหนี โดยหลังจากนั้นครับเจสซี่ก็อาเจียนออกมาที่ด้านหลังของรถในขณะที่ซามี่ได้บอกกับลีและโจเอลว่าเขาไม่สามารถขับรถต่อไปได้เพราะเขาถูกยิงได้รับบาดเจ็บโจเอลจึงต้องมารับหน้าที่ขับรถแทนและพวกเขาก็ขับรถไปจนถึงฐานทัพของกองกำลังตะวันตกที่ชาร์ลอตวิลล์และขับรถผ่านป่าที่กำลังถูกไฟไหม้และเมื่อเดินทางไปถึงที่ค่ายทหารครับซามี่ก็เสียชีวิตจากบาดแผลของเขาในขณะที่พวกเขามาถึงครับกลุ่มก็ได้พบกับนักข่าวชาวอังกฤษที่ชื่อว่าออนยาครับที่บอกว่าได้มีการยอมแพ้จากนายพลฝ่ายภักดีบางคนแล้วข้อมูลนี้ทำให้ทุกสิ่งที่พวกเขาผ่านมานั้น
เทพไอ พีทีวีเวลาแห่งครอบครัว
รวมถึงการสูญเสียแซมมี่ดูเหมือนจะไร้ความหมายและการเป็นเรื่องไร้สาระไปทั้งหมด
รวมครบจบในที่เดียว
ลี โจเอล และเจสซี่ครับก็เข้าร่วมกับกองกำลังตะวันตกและร่วมเดินทางไปยังวอชิงตันดีซีโดยมีแผนที่จะบุกทำเนียบขาวและจับตัวประธานาธิบดี เมื่อพวกเขาเข้าสู่แดนสงครามครับ เจสซี่พร้อมที่จะเก็บภาพทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในขณะที่ลีครับกลับรู้สึกช็อกและชาไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า โดยกลุ่มนักข่าวเองครับก็ต้องหาที่หลบภัยเมื่อรถถังของกองกำลังตะวันตกพุ่งผ่านและทำลายกองกำลังฝ่ายภักดีที่เหลืออยู่ ก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังทำเนียบขาวที่มีกำลังทหารป้องกันอย่างหนาแน่นเจ้าหน้าที่หน่วยซีลครับดูเหมือนจะพาประธานาธิบดีออกไปจากทำเนียบขาว แต่ทหารที่อยู่ในพื้นที่รู้ว่าคนที่มาพร้อมกับประธานาธิบดีก็คือเพียงแค่การเบี่ยงเบนความสนใจเท่านั้นเพื่อหลอกลวงพวกเขา ด้วยกลุ่มของลีครับเดินทางเข้าไปในทำเนียบขาวและพบกับเจ้าที่หน่วยซีลที่มีอาวุธอีกจำนวนมาก เจสซี่เกือบจะขวางทางเขาครับแต่ลีก็ผลักเจสซี่ออกและรับกระสุนแทนเธอ เจสซี่จึงได้ถ่ายภาพช่วงสุดท้ายของลีในขณะที่เธอกำลังตกอยู่ในอันตราย ก่อนที่ลีจะล้มลงโดยหลังจากนั้นครับเจสซี่และโจเอลก็เข้าไปในห้องทำงานของประธานาธิบดี ซึ่งมีทหารกองกำลังตะวันตกกำลังจับตัวประธานาธิบดีไว้ โจเอลครับที่เต็มไปด้วยความโกรธจากการสูญเสียเพื่อนๆของเขา เขาก็ขอให้ประธานาธิบดีครับพูดคำพูดสักคำ เขาขอร้องให้โจเอลอย่าปล่อยให้ทหารฆ่าเขา และโจเอลตอบกลับไปด้วยคำพูดว่านั่นแหละ ประธานาธิบดีก็ถูกประหารชีวิตในทันทีขณะที่เจสซี่ครับก็เก็บภาพสุดท้ายของสถานการณ์นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบและแล้วครับสิ่งที่พวกเขาผ่านมาจนถึงจุดจบที่แสนเจ็บปวดและน่าสลดใจ การสูญเสียเพื่อนๆ ความโหดร้ายของสงครามและการตัดสินใจที่ทำให้ประธานาธิบดีถูกประหาร ทุกอย่างนี้แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนและการต่อสู้ในสงครามกลางเมือง และความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างฝ่ายต่างๆ แม้ว่าเจสซี่จะได้ภาพที่สมบูรณ์แบบ แต่เธอก็ได้กลับมาอาจเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ทั้งในเรื่องของมนุษยธรรมและความหวังในอนาคต หากคุณชื่นชอบการสปอยหนังที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามของช่องเราไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาสนุกๆ และการวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากหนังและซีรีส์ต่างๆ ที่เรานำมาสปอยให้คุณได้ฟังกันในครั้งหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ